มาครับผมวันนี้เรามาอยู่ในแพ็กเกจรวมประจำวันกันนะครับผมเรามาดูคู่แรกกันนะครับพิสตันเปิดบ้านและการมาเยือนของเซลติกนะครับผมพรุ่งนี้ใครได้ก็ตามให้ลองกับฝั่งทางพิสตันได้เลยพรุ่งนี้บอสตันเซลติกเอาชนะพิสตันไม่เกิน 5 แต้มอย่างแน่นอนนะครับผมพรุ่งนี้ฟันธงนะครับคู่ที่2นะครับผมนิวยอร์กนิกเปิดบ้านและการมาเยือนของซิกเซอร์นะครับผมพรุ่งนี้ใครได้ก็ตามให้ต่อฝั่งทางนิวยอร์กนิกได้เลยเอาชนะซิกเซอร์เกิน 10 แต้มอย่างแน่นอนนะครับผมพรุ่งนี้ฟันธงนะครับส่วนคู่ที่3นะครับผมไมอามี่ฮีทเปิดบ้านและการมาเยือนของแอตแลนตาฮอคนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้แอตแลนตาฮอคลองได้นะครับผมใครได้ก็ตามให้ลองฝั่งทางแอตแลนตาฮอคได้เลยวันนี้ไมอามี่ฮีทเอาชนะแอตแลนตาฮอคไม่เกิน 2 แต้มอย่างแน่นอนนะครับผมพรุ่งนี้ฟันธงนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมยูทาห์แจ๊สเปิดบ้านและการมาเยือนของสคราเมนโตคิงนะครับผมพรุ่งนี้ใครได้ก็ตามให้ต่อฝั่งทางสคราเมนโตคิงได้เลยวันนี้สคราเมนโตคิงเอาชนะยูทาห์แจ๊สเกิน 9 แต้มอย่างแน่นอนนะครับผมพรุ่งนี้ฟันธงนะครับใครได้ตามรับทีเด็ดเพิ่มเติมยังไงนะครับผมแอดไลน์ด้านล่างแอดลุงดีมาได้เลยไม่มีรอตอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้ลุงดีบอกดี